จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้จะพูดเรื่องอเสขธรรมต่อไป อเสขธรรมนั้นก็คือสิ่งที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมมัตตะ 10ก็ได้แก่อริยมรรคมีองค์8ประการ แล้วก็ส่วนที่เป็นนิโรธอยู่2ประการ เรียกว่าสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติ วันก่อนได้พูดมาถึงสัมมาวาจาได้หน่อยหนึ่ง ก็คงจะเริ่มต้นที่สัมมาวาจาต่อไป อย่างที่บอกไว้ว่าสัมมาวาจานั้นประการสำคัญว่าเราต้องรู้สึกดีต่อคนที่เราพูดด้วย จะพูดอะไรจะพูดกับใครจะพูดอย่างไรพูดไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไร เพราะว่าเขาต้องได้รับประโยชน์จากการฟัง ไม่ใช่พูดเป็นการหักรานทำลายผลประโยชน์ที่คนอื่นเขาจะฟัง ผลหลักการตรงนี้จึงมาอยู่ที่ งดเว้นจากการพูดเท็จ ตามที่ตนได้เห็นได้ยินได้ทราบได้รู้มา คือได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูได้ทราบด้วยจมูกลิ้นกายนะฮะ แล้วก็ได้รู้มาด้วยใจ ประการต่อไปก็คือ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด ได้แก่งดเว้นจากการยุยงให้เกิดความแตกแยก นำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นนำความข้างโน้นไปบอกข้างนี้เพื่อต้องการให้คนสองฝ่ายนี่ทะเลาะกัน เป็นการกระทำที่ไม่สมควร แล้วข้อต่อไปก็คือ ไม่ใช่ข้อต่อไปคือข้อนี้ก็มาพูดคำที่ เรามองคนด้วยความเป็นมิตรอย่างที่บอกว่ามองคนด้วยความเป็นมิตร ถ้าเขายังไม่สามัคคีกันเราต้องการให้มิตรเราในสามัคคีกัน ถ้าเขาสามัคคีกันแล้วเราต้องการให้มิตรเนี่ยสามัคคีมากยิ่งขึ้นก็พูดกระชับให้เขาเกิดสามัคคีมากยิ่งขึ้น ถ้ามิตรเรามีข้าวจะแตกแยกกัน เราก็พูดจาประสานให้เขาเกิดสามัคคีกัน ทั้งสองกับทั้งสามกรณีเนี่ยผู้ฟังได้รับประโยชน์จากการฟังทั้งนั้น ประการต่อไปก็คืองดเว้นจากคำหยาบ คำหยาบคำด่าทั้งหลายเนี่ย หมายความว่า ส่วนใหญ่ไม่จะเกิดจากโทสะนะฮะ คำหยาบเนี่ยมักจะเกิดด้วยโทสะ หรือเกิดจากริษยาก็เจือโทสะนะฮะริษยานี่เจือโทสะ เป็นคำหยาบเป็นคำด่า ฟังแล้วก็ไม่สบายหูไม่สบายใจแสลงใจนะฮะแสลงหูแสลงใจ ก็สอนให้งดเว้น ไม่พูดคำพูดเช่นนั้นแต่มาพูดคำเรื่องไพเราะอ่อนหวาน ฟังแล้วสบายหูสบายใจแต่มีข้อแม้นะฮะคือเจตนาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ว่าเรามีเจตนาจริงๆเนี่ยเป็นยังไง คำอาจจะไพเราะอ่อนหวานแต่ว่าเจตนาประทุษร้ายเนี่ย เช่นเราพูดยกเขาเกินเหตุเกินไปเนี่ยเช่นสมมติว่าเขาเป็นคนธรรมดาเนี่ยเรียกเขาเป็นคุณหญิงอย่างเงี้ย มันยกเขาเป็นเกินไป หรือว่าเป็นคนทั่วไปแทนที่จะเรียกนางก็เรียกนางอะไรต่ออะไรเนี่ย ถือว่าเป็นการกดเขา ไม่ให้เกียรติเขาตามสมควรแก่ฐานะ คือเขาเป็นยังไงก็เรียกเขาเป็นอย่างนั้น การใช้สรรพนามที่เหมาะที่ควรนั้นก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ ช่วยการสื่อสารดำเนินไปได้ด้วยดี ประการต่อไปก็คืองดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระทั้งหลาย ที่โบราณท่านเรียกว่าสำรากเพ้อเจ้อ คือหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้ คนฟังก็สูญเสียเวลาในการฟังตัวเองก็สูญเสียเวลาในการพูด แล้วก็ต่างคนต่างก็แก่กันไปหลายนาที แต่กลับไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการพูดหรือการสื่อสารอย่างนั้น นี่ก็เรียกว่าสัมมาวาจา คือเจรจาในทางที่ชอบ ต่อไปก็สัมมากัมมันตะ ประพฤติชอบหรือการงานชอบเนี่ยแต่จริงน่าจะเรียกว่าประพฤตินะฮะแต่ว่าพอดีท่านแปลว่าเป็นการงานกันมาตั้งแต่โบราณก็กลายเป็นการงานไป เป็นการยอมรับนับถือสิทธิ และเสรีภาพของบุคคลอื่น หรือสิทธิหน้าที่ของบุคคลอื่น แล้วก็ไม่ล่วงละเมิดกันให้เกียรติยกย่องกัน นั่นคืออะไรก็คือว่า เคารพสิทธิในชีวิตของกันและกันไม่ทำอะไรที่เป็นการ เบียดเบียนบั่นทอนริดรอนทำลาย ชีวิตของบุคคลอื่น ไม่ได้เจาะจงเฉพาะฆ่าอย่างเดียวนะฮะ แต่หมายความว่าอะไรก็ได้นะฮะถ้าเขาเดือดร้อนเราต้องงดเว้น ให้เป็นการทุกข์ทรมานทรกรรมการผจญสัตว์ การรังแกด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยไม่ถูกไม่ควรทั้งนั้น ประการต่อไปก็คือ ในแนวของการปฏิบัติเนี่ย มันมีการปฏิบัติอย่างรากลึกลงไป คือท่านเรียงไว้เป็น4ระดับ เช่นเราไม่ฆ่าสัตว์เอง ไม่ใช้คนอื่นฆ่าไม่ยกย่องสรรเสริญผู้ฆ่า และไม่พอใจยินดีในการฆ่าและผู้ฆ่า หรือแม้แต่สิ่งที่ได้มาจากการฆ่า และการต่อไปก็คืองดเว้นจากการถือว่าสิ่งของที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้ด้วยการแห่งขโมย นี่ก็เหมือนกันนะงดเว้นจากการ ถือเอาเองงดเว้นจากการใช้คนอื่นให้ถือเอางดเว้นจากการยกย่องสรรเสริญคนที่ลักขโมย งดเว้นจากการพอใจยินดีในสิ่งที่ได้มาจากการขโมย แล้วก็ งดเว้นจากการล่วงละเมิดในทางเพศ ประพฤติผิดในกาเมสุมิจฉาจารนะฮะคือหมายความว่า ล่วงละเมิดสิทธิในคู่ครองของกันและกัน คู่ครองนั้นที่จริงมีรายละเอียดเยอะ ท่านว่าไว้ถึง17 13 14ประเภทด้วยกันนะฮะที่ว่า ถ้าผู้ชายไปล่วงเกินแล้วก็ถือว่าเป็นการผิดศีลข้อนี้ แต่เราก็คงไม่เอาพิสดารขนาดนั้นคือสรุปไปนึกถึงคู่ครองของกันและกันก็แล้วกัน ไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิในคู่ครองของเขา ตรงนี้ จัดเป็นศีลนะสองข้อเนี่ยเป็นศีล แต่ก็ยังมีข้อหนึ่งก็คือ สมาชีวะ การเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ เราเห็นว่าการเลี้ยงชีพมันก็เกี่ยวข้องกับสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะอยู่ด้วย เพราะอะไรเพราะเราต้องแสดงออกทางกายกับทางวาจา ทำยังไงว่าการเลี้ยงชีพนั้นจะต้อง ทุกลำดับขั้นตอนของการแสวงหาการได้มาการถือครอง การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จะไม่เป็นการแสวงหาการได้มาการครอบครองในทางที่ไม่เป็นธรรม นั่นก็คือ เป็นเรื่องของ ศีลสิกขาทั้งสามข้อในศีลสิกขา ต่อไปก็เป็นสัมมาวายามะ คือความพยายามในทางที่ชอบ ความพยายามในที่นี้หมายถึงพยายามในการละบาปบำเพ็ญบุญนะฮะ แต่ว่าความเพียรที่เป็นไปทางกายทางจิตนั้นเราลองสังเกตว่า คือธรรมะเวลาปฏิบัติเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละ อริยมรรคเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมมาด้วยกันตั้ง8ข้อนั่นแหละ เพียงแต่ว่าข้อใดเด่นเราก็ถือว่าปฏิบัติข้อนั้นในขณะนั้น เช่นว่าการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เนี่ยก็ต้องมีสติต้องมีความเพียรต้องมีใจสงบ จากความอยากจะฆ่า ต้องมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษของการฆ่าเห็นคุณของการไม่ฆ่า แล้วก็มีความคิดในการที่จะดึงจิตออกจากพยาบาทมันก็ไปมาทั้งแผงนั่นนะ เพียงแต่ว่าเป็นการจำแนกแสดงออกไปเป็น ข้อๆเป็นบทหมวดไป ประการต่อไปก็คือ ในสัมมาวายามะนั้น ทรงใช้คำว่าให้บุคคลปลูกฝังความพอใจใช้ความพยายามกระทำความเพียรอย่างต่อเนื่อง ในการป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดแม้เกิดขึ้น แล้วก็ขจัดบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้บรรเทาไปหรือหมดสิ้นไป ในชั้นของเสขธรรมอเสขธรรมเนี่ยหมายความว่าท่านมีคุณธรรมเหล่านี้สมบูรณ์ เป็นปกตินิสัยของท่านเป็นอย่างนั้นเอง ท่านไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะไป ล่วงละเมิดอะไรใคร แล้วก็ให้บุคคลปลูกฝังความพอใจใช้ความพยายามกระทำความเพียรอย่างต่อเนื่อง ในการเจริญกุศลคือเพิ่มพูนความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ที่เกิดแล้วก็ให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ความดีอะไรที่เรามีอยู่แล้วที่เราเป็นอยู่แล้วที่เราทำได้อยู่แล้วเนี่ย พยายามรักษาความดีส่วนนั้นเอาไว้ไม่ให้เสื่อมไป นี่ก็เป็นสัมมาวายามะ กล่าวโดยสรุปก็คือเพียรป้องกัน เพียรป้องกันเพียรบำบัด ในฝ่ายของอกุศลมันก็มีสองฝ่าย คือฝ่ายที่ยังไม่เกิดกับฝ่ายที่เกิดแล้ว ฝ่ายที่ยังไม่เกิดก็เพียรพยายามป้องกัน ฝ่ายที่เกิดแล้วก็เพียรพยายามลดละ หมายความว่าต้องไม่เห็นแก่ตัวไม่หลงตัวเอง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ไปละไม่ได้ ถือว่าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดี เพียรพยายามที่จะบรรเทาลดละให้ลงไป แล้วประการที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า กุศลความดีทั้งหลายนั้น มันก็เพียรบำรุงก็เพียรรักษา คือส่วนใดที่ยังไม่เกิด ก็พยายามให้เกิดขึ้น ส่วนใดที่เกิดขึ้นแล้วก็ พยายามรักษาไว้ ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยสมมุติว่าเราอยู่ด้วยเมตตากันนะ โลกเราเนี่ยอยู่ด้วยเมตตากันสักหน่อยเป็นมิตรกันนะพูดง่ายว่าเป็นมิตรกัน โลกมันจะน่าอยู่มันจะประหยัดอะไรอีกมากมายก่ายกอง ทรัพยากรธรรมชาติจะไม่ถูกทำลายไปเพราะไปผลิตสร้างอาวุธประหารกัน แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยโลกมันจะเจริญยังไงก็ตามทำไม่ได้เป็นเรื่องแปลกจริงๆว่า โลกจะเจริญมากมายก่ายกองแต่เอาเข้าจริงก็ทำไม่ได้ ยังคงมีปัญหาอยู่งั้นนะ มีศึกสงครามข้าวของที่เอามาผลาญล้างผลาญกันนี่มันราคาแพงเหลือเกิน ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายไปมากมายมหาศาลมากๆ เพียงเพราะตอบสนองอารมณ์ของบุคคลเท่านั้นเอง แล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ธรรมะเพียงข้อเดียวเท่านั้นเองนะ วันเมื่อเราทำไกลขนาดนั้นไม่ได้แล้วเราไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะไปทำสมมติเรามีอำนาจหน้าที่มันก็ทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันคนมันเยอะ แล้วเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสมมติว่า เราจะไม่ทำอย่างในกรณี 11 กันยายนเนี่ย สมมติว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเขาไม่ต้องการจะแก้แค้นเวรย่อมระงับโดยการไม่จองเวรอย่างนี้ตัวเองก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าอารมณ์คนมากๆมันอยู่ไม่ได้ โลกมันคงเป็นโลกอย่างเงี้ยนะ เพราะการปฏิบัติมันจึงเน้นไปที่ส่วนตัว ทำเรื่องส่วนตัวตรงนี้เน้นไปที่ส่วนตัวนะ ว่าทำยังไงเราจะป้องกันบาปเราจะละบาปเราจะเจริญกุศลเราจะ รักษากุศลเอาไว้ไม่ให้เสื่อม พยายามทำไปเต็มตามกำลังสามารถที่เราจะทำได้ ประการต่อไปก็คือ สัมมาสติ แปลว่าการตั้งสติชอบ ตั้งสติระลึกในทางที่ชอบ นั่นก็คือ อาศัยสติสัมปชัญญะความเพียร สามอย่างนะฮะระลึกถึงกายระลึกถึงเวทนาระลึกถึงจิตระลึกถึงธรรม เห็นตามความเป็นจริงว่า กายมิก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่ากายานุปัสสนา พิจารณาเวทนาจนเห็นว่าเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนา พิจารณาที่จิต จนเห็นว่าจิตนี้ก็สักแต่ว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และพิจารณาถึงธรรม จนเห็นว่าธรรมนี้ก็สักแต่ว่าธรรม ในธรรมนั้นที่จริงเป็นทั้งกุศลเป็นทั้งอกุศลนะ คือส่วนที่เป็นกุศลก็มีส่วนที่เป็นอกุศลก็มีส่วนที่เป็นกลางๆก็มี เช่นขันธ์ห้าเนี่ยก็เป็นกลางๆโดยเฉพาะรูปเวทนาสัญญาวิญญาณเนี่ยเป็นกลางๆสังขารก็เป็นทั้งสามอย่างนะทั้งกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา หรืออายตนะตัวอายตนะเองมันเป็นกลางๆนะ แต่ว่าจิตที่มีท่าทีต่ออายตนะเท่านั้นเองอาจจะเป็นกุศลอกุศลขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นการพยายามที่จะเข้าถึงความจริงให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองสังเกตนะในธรรมะที่ทรงสอนเอาไว้สำหรับสมาสติเนี่ย อาตาปีก็คือความเพียรก็คือสัมมาวายามะ ธรรมจานะก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สติก็คือสัมมาสติ มันก็ซ้อนกันอยู่ในนั่นแหละธรรมะมันก็ซ้อนกันอยู่ในนั้น คือถ้าเรามองแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเราขยับเราลุกเราเดินเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอน ประสาททุกส่วนต้องทำงานประสานกัน มันเกิดสะดุดชะงักจุดใดจุดหนึ่งก็ไม่ได้ คือต้องไปด้วยกันได้ จิตใจเราก็มีลักษณะอย่างนั้น ประการต่อไปก็คือ สมาธิ การตั้งจิตมั่นในทางที่ชอบ หมายถึงการเจริญสมถกรรมฐานนะฮะ จะใช้อารมณ์กรรมฐานข้อไหนเป็นเครื่องมือในการเจริญก็ได้ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย สมาธิก็เกิดขึ้นโดยลำดับ เป็นสมาธิชั่วขณะเป็นสมาธิที่นานขึ้นแล้วเป็นสมาธิที่แน่วแน่ แล้วจนถึงจุดหนึ่งก็เป็น ฌาน ฌานมันจะเกิดกุศลธรรมขึ้นมา5 ข้อ ทำหน้าที่แก้ไขนิวรณ์ภายในจิตคน5 ข้อ คือวิตกความตรึกนึกความเหนียวนึก ที่เป็นกุศลนะฮะไปขจัด ถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนซึ่งซึมหงอยเหงาหดหู่เคลิบเคลิ้ม จืดชืดชาเย็นเหนื่อยหน่ายท้อถอย เซ็งอะไรทั้งหมด ให้ออกไปจากจิตใจ แล้วก็ วิจารณ์นะจะทำหน้าที่สงบวิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงสงสัยไม่แน่ใจ ในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ในไตรสิกขาเป็นต้นเนี่ยให้เบาบางลงไปจนหมดสิ้นไปนะตรงนี้หมดนะฮะว่าจริงๆเนี่ย เพราะว่าเป็นเสกธรรมไปแล้ว แต่ว่าเราพูดในระดับสามัญชนจะไปปฏิบัติ เป็นลักษณะโดยเสด็จรอยยุคลบาทของพระพุทธเจ้า คือไม่ได้เอามาเต็มยศอย่างนั้น เต็มยศอย่างนั้นมันก็เต็มที่อะนะ แต่ก็แปลเต็มที่เอาไว้แล้ว เพียงแต่ว่าอธิบายนั้นก็พยายามลดหลั่นลงมาอย่าให้มันหนักหนาสาหัสเกินไป คือธรรมะที่จริงถ้าเราจับไปได้แต่ข้อมันก็ไปได้เยอะแล้ว แต่มันจับไม่ได้นะอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติสัมปชัญญะความเพียรเนี่ย มันต้องใช้ตลอดเวลาในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย เราขาดสติไม่ได้เราขาดสตางค์อาจจะได้นะขาดสติไม่ได้ สัมปชัญญะยังมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะสติสัมปชัญญะยังมีมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะคนที่สติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะเป็นพระอรหันต์นะครับ ไม่ใช่สามัญชนนะเป็นพระอรหันต์ เพราะองค์ฌานที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย พอมาถึงปีติเขาก็ไปสงบที่พยาบาท มาถึงสุขก็ไปสงบที่อุทธัจจะกุกุจจะ พอมาถึงเอกคตาคือตัวสมาธิก็ไปสงบที่กามฉันท์ แล้วมันก็สงบลึกลงไปเรื่อยๆพอถึงทุติยฌานเนี่ยวิตกวิจารสงบไป แม้แต่เป็นกุศลนะฮะก็สงบไป ยังเหลือแต่ ปีติสุขกับเอกคตา พอมันถึงตติยฌานแม้แต่ปีตินี่ก็สงบไปยังเหลือแต่สุขกับเอกคตา พอมาถึงจตุตฌานนะครับ แม้แต่สุขก็หายไป ยังเหลือแต่อุเบกขากับเอกคตา ทีนี้พอองค์ธรรมทั้ง8ข้อเนี่ย เขาได้รับการปฏิบัติสมบูรณ์จนเรียกว่ามรรคสามังคีคือมันเป็นอันเดียวกัน คล้ายๆกับเราปรุงอาหารแล้วมัน ปนกันไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ หรือทำเค้กทำขนมอะไรที่กวนๆนะฮะมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว มันก็เกิดรสชาติขึ้นมาอีกรสหนึ่ง เพราะตัวอริยมรรคจริงๆเนี่ยคือสัมมาญาณ ความรู้ในทางที่ชอบ เป็นความรู้ที่เกิดผุดขึ้นในอริยสัจทั้งสี่ประการนั่นเอง รู้ความจริงของอริยสัจ ว่านี่เป็นทุกข์นี่เหตุเกิดแห่งทุกข์นี่ความดับทุกข์นี่ข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ และรู้ภารกิจที่จะต้องกระทำในอริยสัจแต่ละข้อ รู้ว่าทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละนิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรเจริญ และรู้ว่าได้ทำแล้วคือรู้ว่าทุกข์ที่ควรกำหนดรู้ได้กำหนดรู้แล้วสมุทัยที่ควรละได้ละแล้ว นิโรธที่ควรทำให้แจ้งได้ทำให้แจ้งแล้วมรรคที่ควรเจริญได้เจริญแล้ว นี้ก็กลายเป็นความสมบูรณ์ พร้อมขึ้นมา ก็ทำให้เกิดเป็นสัมมาญาณ คือความรู้ในทางที่ชอบตัวเนี้ยเป็นตัวสัมมาญาณ แล้วจิตใจก็หลุดพ้นนะฮะ หลุดพ้นจากอำนาจกิเลสเป็นการหลุดพ้นในทางที่ชอบเป็นการหลุดพ้นระดับเขาเรียกว่าสมุจเฉทวิมุตติ หลุดพ้นอย่างเด็ดขาด ปฏิปัสสัทธิวิมุตติหลุดพ้นด้วยสงบ คือว่ามันจะมีอะไรมากระตุ้นก็ไม่เกิดแล้วก็นิสรณวิมุตติหลุดพ้นด้วยออกไป จากอำนาจกิเลสอำนาจของสังสารทุกข์ด้วยประการต่างๆเหล่านี้เต็มที่เขานี่เรียกว่าอเสขธรรม ก็แสดงว่าการปฏิบัติธรรมะในชีวิตประจำวันของคนเราทั่วๆไปเนี่ย เป็นการเดินตามรอยของพระอาเสขะหรือเดินตามรอยพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่ว่าได้ใกล้ได้ไกลขนาดไหนก็เป็นรายละเอียด ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้โดยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี